มา ไปอัปเดต ขอพร ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระบรม สารีริกธาตุ ของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันนะครับ วันนี้ Lung-Pho-Or เนี่ยจะพาพวกเรา ไปพระธาตุนาดูนกัน ซึ่ง Lung-Pho-Or ก็ได้ทำหลายคลิปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่ พูดเรื่องประวัติมากมายนัก เอาเป็นว่า พระธาตุนาดูนเนี่ยเป็นพระธาตุโบราณ ซึ่ง เขาได้ค้นพบในแถบนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามนะ ไปอัปเดตสภาพความเป็นอยู่ สภาพปัจจุบัน แล้วก็พาพวกเราเข้าวัดเข้าวา หาความสงบกัน นะครับ ของปลายปี 2566 นะก่อน จะขึ้นปีใหม่ นะไปดูที่ว่าปลายปี 2566 เนี่ยพระธาตุนาดูนเนี่ย มีสภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์ อะไรน่าชมบ้าง ความเงียบสงบ เพราะฉะนั้น Lung-Pho-Or เนี่ยลงจากรถปั๊บรถไปจอดด้านหลังเนี่ย ก็เดินเข้ามานะครับ ผ่านซุ้มประตูเข้ามา ครับ เดินแล้วก็ พุ่งตรง นะบรรยากาศก็ เขาปรับใหม่น่าชมน่าดู นะครับ ก็ตามสไตล์แหล่งท่องเที่ยว เชิง ศาสนสถาน ซึ่งก็มีความสงบร่มเย็นแฝงอยู่นะครับ ซึ่งก็มีคน ไปเที่ยวไปพักผ่อนไปกราบไหว้ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปสะเดาะเคราะห์อะไรก็มากมาย นะครับ แต่ว่า Lung-Pho-Or เลือกไปที่ ช่วงที่ คนไม่ค่อยเยอะ จะได้เดินถ่ายคลิปถ่ายอะไรฝากพวกเราแล้วก็พาพวกเราไปเที่ยว นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่ขายของที่ระลึก หรือว่าวัตถุมงคล แล้วแต่ ใครจะ ติดไม้ติดมือเอาไปฝากพรรคพวกหรือเอาไปบูชา นะครับ เดินเข้ามาเนี่ยจากซุ้มประตูที่เขาให้เดินเนี่ยนะครับ จากที่จอดรถก็จะเจอพระพุทธรูป นะครับ แล้วก็ ซึ่งตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ก็จะเห็น องค์พระธาตุนะครับ ซึ่งเขาได้ จัดการใหม่นะครับ องค์เดิมนี่ที่เขาค้นพบ ได้ ล่มสลาย หรือว่าผุพังไปตามกาลเวลา นะครับซึ่งตรงนี้มีเนื้อที่นี่เกือบพันไร่นะครับเกือบพันไร่ ก็มีการฟื้นฟูบูรณะขึ้นมาใหม่เพราะว่าจาก มีการค้นพบเนี่ยก็จะได้เจอ ที่ใส่ หรือที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่นะครับเขาก็เลยจัดการตาม รูปแบบที่ควรจะเป็น นะครับเป็นร่องรอยของโบราณนะครับตรงนี้ ซึ่ง ตอน ที่เขาค้นพบนะครับ ค้นพบนี่ มาฟื้นฟูสภาพพื้นที่ใหม่เนี่ยตรงนี้ มีพระธาตุที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับ พระธาตุนาดูนเนี่ยเป็นพระธาตุที่แปลกอยู่อย่างก็คือ จะใช้ พระ พิมพ์ดินนะครับพระพิมพ์ดินเป็นลักษณะแทนตัวอักษรที่บอกกล่าวเรื่องราวต่างๆของการที่เป็นที่ไปที่มาของการสร้างพระธาตุ นะครับซึ่งแปลกจากที่อื่นที่เขาจะรึกใน หลักศิลาหรือเขาเขียนแล้วเขาบันทึกไว้แต่นี่ก็บันทึกไปในรูปแบบของ พระพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นพระพิมพ์นาดูนเนี่ยจะมีหลายพิมพ์นะครับพระพิมพ์โบราณนะที่เนื้อดินโบราณ นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับพระนาดูนเนี่ย เพราะฉะนั้นสนนราคาถ้าเป็นของเก่า นะครับที่เขาค้นพบ นะเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนองค์เนี่ย ราคาค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเคยจะ เอาไว้บูชาเนี่ยจะเป็นที่ระลึกหรือว่าเอาไปบูชาเนี่ยเขาทางตรงนี้เขาจัดให้เราได้มีไว้บูชาโดยผสมกับผงดินเก่าเอาไปปลุกเสกอะไรก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นพระธาตุที่ ใช้ พระพุทธรูป กดพิมพ์แทนตัวอักษรเล่าเรื่องราวต่างๆ ก็ว่าอย่างนั้นนะครับ ของการ สร้างพระธาตุนี้นะซึ่งเป็นเรื่องแปลก ที่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้น กรุพระนาดูนของแท้นี่เป็นพระดินนะครับพระพิมพ์ดินนะพระพิมพ์ดินเก่า ซึ่งสนนราคาก็ สูงอยู่พอสมควรถ้าเป็นของเก่านะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับหลังจากเขาบูรณะ เสร็จแล้วเนี่ยนะตัวอย่างพระพิมพ์ก็นะตามที่อยู่ที่ฐานนะ ที่เห็นเป็นภาพเหมือนกับหน้าต่างนะครับ เป็นพระพิมพ์ต่างๆซึ่งมีหลายพิมพ์มากนะครับ รูปลักษณ์จะไม่ค่อยเหมือนกัน นะครับ มีทั้งพระนาคปรก มีทั้งไม่นาคปรกนะ ซึ่งแล้วแต่เขาจะตั้งชื่อเรียกของแต่ละพิมพ์ไปนะเราสามารถดูตัวอย่างตรงนี้ได้นะครับ ดูตัวอย่างตรงนี้ได้เลยว่า พระพิมพ์ต่างๆเนี่ย เขาทำจำลองไว้ให้เราได้ดูรอบ นะครับรอบ สถูปเจดีย์ นะครับรอบพระธาตุนาดูนเลยเราเดินดูเดินชมได้นะครับเขาทำอย่างใหญ่โต นะซึ่งตรงนี้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะถ้าไปช่วงสงกรานต์เนี่ย เขาจะมีการ รดน้ำ สงน้ำเขาเรียกว่าสงน้ำก็จะมีชักรอกขึ้นไปสงน้ำซึ่งอยู่บนยอดนะครับ มีน้ำให้เรา ชักรอกขึ้นไปสงน้ำพระธาตุนะครับ Lung-Pho-Or ก็เคยไปแวะไปหลายหนนะครับหลายหน ซึ่ง จากการสอบถาม คุณชาญชัยแก้วผลน้องชายของป้าพอยุพินเนี่ย ตอนนั้นเป็นนายช่างนะครับเป็นนายช่างของ กองช่างรพช.นะครับเขามา ปรับพื้นที่ปรับสภาพพื้นที่ บอกว่า เจอพระ เยอะมากนะครับเจอพระเครื่องนะเยอะมากเลย นะ เป็นหมื่นหมื่นแสนแสนองค์เลยแต่ว่าน้องชายของป้าพอยุพินเนี่ย ไม่ได้สนใจนะ ลูกน้องคนงานเนี่ยก็เอาไม้ดูก็ไม่ได้สนใจอยากเก็บไว้นะครับแต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์ที่เขาเจอพระ นะซึ่งที่ Lung-Pho-Or บอกว่าใช้พระดินเนี่ยนะครับพระพิมพ์ดินเนี่ยเป็นการบอกเรื่องราวเขียนแทนตัวอักษรเนี่ย นะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ย เขาจะทำเป็นสถานที่ ที่เงียบสงบนะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้โดยธรรมชาติเช่นที่เห็นนี่ก็คือตำบลปรินิพพาน เพื่อสื่อสารให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับพุทธประวัติอะไรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเดินไปรอบๆเนี่ยนะ โซนที่เห็นข้างหน้าก็เป็นโซนวัดนะครับโซนวัด โซนนี้ก็เป็นโซน เจดีย์นะครับโซนเจดีย์ เนี่ย Lung-Pho-Or ก็จะเดินไปนะเห็นแวบๆว่ามีพระพุทธรูป ต้องเดินข้ามถนนนะครับ อยู่ก็ลองไปดูที่ว่าเป็นพระอะไรนะก็ไปนมัสการบูชาถือว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทาง นะฮะ ก็ไปไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลตัวเองแล้วก็ดูว่าตรงนี้เขามีอะไรเขาก็จัด ภูมิทัศน์ได้สวยงามนะไปนั่งพักผ่อนนั่งคุยแต่ว่าเราเข้าไปในที่แบบนี้เราก็ต้องระมัดระวังเรื่อง กิริยามารยาทสักหน่อยเป็นการให้เกียรติสถานที่นะครับ เสร็จแล้ว Lung-Pho ก็มองย้อนหลังขึ้นมา มุมนี้เป็นมุมที่คนไม่ค่อยมานะเพราะอยู่ด้านข้าง กึ่งด้านหลังขององค์พระธาตุแล้ว นะคนไม่ค่อยวุ่นวายเพราะฉะนั้น ถ้าจะถ่ายภาพถ่ายรูปเนี่ยสวยมากนะครับโดยเฉพาะถ้ามาช่วงบ่ายนี่แสงจะเข้าพอดีเห็นไหมนะครับ จะสวยงาม นะ ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะไม่ค่อยมานะ ไม่ค่อยมานอกจากคนที่รู้จักพื้นที่เอารถมาจอดอะไรกัน นะครับ Lung-Pho ก็มาแล้วก็เดินเวียนรอบพระธาตุสักหน่อยนะครับ เดินเวียนรอบพระธาตุเพื่อให้เราได้ พวกเราได้ดูว่ารอบๆพระธาตุเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะ มีน้ำศักดิ์สิทธิ์จากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยให้เราบูชากันเพื่อเป็นสิริมงคลแต่ตอนนี้เนี่ยตอนที่ Lung-Pho ไปเนี่ยเขาเอาพระมาตั้งแทนนะครับ ไม่มีน้ำที่จะตั้งไว้แล้วนะ แล้วก็ด้านหลังก็จัดภูมิทัศน์ ให้ นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่จะไปหาความสงบเนี่ยได้พักผ่อน ได้ชมความงามของไม้ดอกไม้ประดับการจัดสวน นะครับ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เป็นที่นั่งเกตก็มีระฆังกับฆ้องเนี่ยเยอะมากนะครับเยอะมากเลย นะนี่ก็เป็นการจัดสวนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับรูปปั้นรูปตัวแทนของเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาต่างๆหรือพระพุทธรูป นะ และก็ที่นั่งพักผ่อน นะ ให้คนที่ไปเนี่ยได้พักผ่อนกัน นะครับ ตรงนี้เนี่ยอยู่ด้านหน้าพระธาตุแล้วนะครับด้านหน้าพระธาตุแล้วแต่ก็จัดสวนอย่างสวยงาม ซึ่ง Lung-Pho ก็พยายามจะพาพวกเราเนี่ย เดินชมนะไม่บรรยายประวัติอะไรมากมายนักนะครับเพราะว่ามี Lung-Pho ก็เคยทำมาหลายคลิปแล้ว 2-3 คลิปแล้ว พาพวกเรามา หาความเป็นสิริมงคลต่อตนเองกันนะครับหาความสงบนะคนที่ไม่เคยดูคลิปก่อนๆก็จะได้ ตาม Lung-Pho มา ชม มานมัสการพระธาตุนาดูน จังหวัดมหาสารคามนะครับ ครับ คลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ Lung-Pho-Or ก็พยายามจะทำคลิปให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆ นะครับ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างนะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทั่วหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือ Subscribe YouTube ช่อง Lung-Pho-Or ให้ Lung-Pho-Or ด้วยนะครับ สวัสดีครับ